มาครับ มื้อนี้ก็จะมาพามาตกปลากดคือเก่าครับ ลุ้นกันครับว่าเฮาจะได้บ่มื้อนี้ ได้พอได้ปิ้งบ่ครับ เอาครับ อยู่อยู่ครับ เอาละครับ โอ้โหครับ กล้องเอาไปไกลบ่ได้ครับ ย่านตกน้ำ นี่ครับผม โอ้ ทั้งเครื่องทั้งงาไม้หลายครับ นี่ครับ ก็เห็นโตอยู่ดอกครับ สำหรับปลากดห้วยของเฮาครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้แหละครับ ถือว่างามอยู่ครับ ครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ เอาครับ อยู่อีกแล้วครับ มาครับ มาลุ้นกันครับ นี่ครับผม ฤดูการตกปลากดมาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ พอเห็นโตอยู่ครับผม เหยื่อก็เหยื่อมาหมักค้างปีของเฮาแล้วครับ ยังบ่ได้หาเหยื่อใหม่อยู่ครับ อ้าว มันๆ ครับผม เอาครับ อยู่อยู่แล้วครับ โอ้ บันเทิงเลยครับ แบบนี้ครับ โอ้ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย เอา บ่ว่ากันนะครับ เอาครับ แก้โตใหม่ครับ อยู่บ่ตัวนี้ มีบาดหลุดบาดอยู่แน่นะครับ มาแล้วครับ เอาครับ สวยๆ ครับผม แก้โตได้สำเร็จครับ สำหรับการตกปลากดห้วยของเฮาครับ ห้วยก็ห้วยบ่ใหญ่ครับ แต่ก็พอมีโตให้ได้เบิ่งได้ชมอยู่ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ